ลางสังหรณ์จากการจามบอกเรื่องดีและร้ายให้เราได้ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องลางสังหรณ์ของการจามนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งการจามเนี่ยที่บอกลางสังหรณ์เราได้ผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าจะต้องไม่ใช่เกิดจากการจามเพราะคุณเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้หรือเป็นโรคทางเดินระบบหายใจถ้าพวกนี้ตัดทิ้งไปเลยไม่เกี่ยวนะครับหรือบางคนเนี่ยทำอาหารนะครับผัดกะเพราอย่างเงี้ยหรือไปได้กลิ่นหรือไปอะไรก็ตามแต่นะครับหรือบางคนเนี่ยโดนเพื่อนแกล้งเอาอะไรมาแหย่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่นับนะครับการจามที่จะบอกลางสังหรณ์บอกเหตุการณ์ให้คุณได้เนี่ยจะต้องเป็นการจามโดยที่ร่างกายคุณเนี่ยยังแข็งแรงเป็นปกติดีนะครับซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับบางทีเนี่ยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นครั้งเดียวก็มีนะครับร่างกายเราจะต้องแข็งแรงดีไม่ป่วยเป็นโรคอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรมาแหย่จมูกหรือ รบกวนจมูกคุณนะครับการจามแบบนั้นเนี่ยจะบอกลางสังหรณ์บอกเหตุได้ดีนะครับคนโบราณเชื่อว่าการจามแบบนี้คือการจามแบบที่เหมือนมีอะไรมาเตือนนะครับข้อที่หนึ่งนะครับหากว่าคุณจามในช่วงเวลาเช้าตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าเนี่ยทำนายว่าคุณจะได้รับโชคลาภแล้วก็จะได้รับข่าวดีในเวลาต่อมานะครับญาติมิตรจะนำเอาโชคลาภมาให้ธุรกิจการงานที่ทำอยู่เนี่ยจะประสบความสำเร็จครบถ้วนเจ้านายคุณจะรักใคร่แล้วก็จะช่วยเลื่อนตำแหน่งให้นะครับพร้อมทั้งได้รับปูนบำเหน็จรางวัลต่างๆมากมายนะครับการเดินทางเนี่ยไม่ว่าจะใกล้และไกลเนี่ยจะประสบความสำเร็จและเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็มีความปลอดภัยทั้งขาไปและขากลับจะไม่พบกับอุปสรรคอันตรายใดๆที่มันร้ายแรง นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่บอกเหตุว่าคุณกำลังจะเจอกับเรื่องดีๆแล้วนะครับข้อที่สองนะครับหากคุณจามในช่วงเวลาสายๆนะครับตั้งแต่เก้าโมงถึงเที่ยง ก็ทำนายว่าคุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล อาจจะเป็นจากคนที่อยู่ในต่างถิ่นต่างแดนไม่ว่าจะเป็นญาติหรือมิตรสหายก็ตามเขาจะนำสิ่งดีๆมาให้เขาต้องการมาเยี่ยมเยียนคุณแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เขาจะนำเอาของขวัญที่คุณถูกใจที่คุณชอบมาให้นะครับงานต่างๆที่กำลังค้างไว้อยู่เนี่ยคุณจะสามารถทำมันให้สำเร็จได้นะครับหากคุณทำธุรกิจค้าขายเนี่ย ก็ จะประสบความสำเร็จอย่างงามนะครับก็เร่ง ทำงานแล้วจะเกิดผลนะครับข้อที่สามนะครับหากคุณจามในช่วงเวลาบ่ายตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสามหรือ สิบห้านาฬิกานะครับจะทายว่าคุณจะได้รับข่าวดีจากเพศตรงข้าม ที่มีโอกาสที่จะได้พบเจอกันนัดหมายกันหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะเป็นคนรักของคุณจะมาชักชวนคุณเนี่ยไปผ่อนคลายไปสนุกสนานพาไปรับประทานอาหารพาไปฟังเพลงหรือว่า พาไปทำอะไรที่มันสนุกสนุกนะครับ แล้วก็ หากคุณจามใน ช่วงเวลานี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะเกิดลาภผลจากเพศตรงข้ามนะครับทั้งของขวัญของฝากหรือว่ามีเพศตรงข้ามเนี่ยเอาอะไรดีๆมาให้คุณนั่นเองนะครับข้อที่สี่นะครับหากว่าคุณจามขึ้นมาในช่วงเวลาเย็นนะครับตั้งแต่เวลาบ่ายสามถึงหกโมงเย็นก็คือ สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเนี่ยทายว่าคุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับธุรกิจนะครับการงานการเงินที่กำลังทำอยู่เนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับเรื่องเงินทองที่กำลังตามหาอยู่กำลังทวงลูกหนี้ไปเนี่ยก็จะได้กลับคืนมานะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจามแล้วเนี่ย ลางบอกเหตุที่ดีเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นนะครับการเงินจะคล่องตัวขึ้นนะครับค้าขายก็จะมีกำไรกิจการงานทุกอย่างจะรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วก็อาจจะได้รับมรดกตกทอดจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมีผู้ใหญ่คอยผลักดันสนับสนุนนะครับ แล้วก็ ไอ้ตรงจุดนี้ถ้าคุณจามในช่วงเวลาเนี้ยคือให้งดเว้นความสัมพันธ์ทางเพศกับ เพศตรงข้ามในช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นตำราโบราณที่บอกว่าถ้าคุณอยากจะกินหอยเนี่ยก็หมดหวังที่จะถูกหวยนะครับอันนี้ก็ฟังไว้นะครับ ข้อที่ห้านะครับหากคุณจาม ในช่วงเวลาพบคล่ำนะครับตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นถึงเวลาเที่ยงคืนหรือ สิบแปดนาฬิกาถึงเที่ยงคืนนะครับจะทายว่า ให้คุณเนี่ยต้องระมัดระวังตัวเอาไว้ให้ดีนะครับมีโอกาสจะทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่นะครับมีโอกาสที่จะ เจอคนอื่นเนี่ยเอารัดเอาเปรียบระมัดระวังให้ดีจะมีคนเข้ามาหลอกลวงให้คุณเสียเงินเสียทองนะครับเสียผลประโยชน์ต่างๆนานานะครับให้ระมัดระวังให้ดีจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยคิดหน้าคิดหลังก่อนนะครับเพราะว่า ช่วงเวลานี้เนี่ยบอกเหตุว่าคุณกำลังจะเจอกับเรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆนะครับพยายามอย่าช่วยคนแปลกหน้าเช่น อย่ารับเอาคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้านนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเอาของมีค่ามาก็ตามอย่ารับฝากของจากคนอื่นในช่วงเวลานี้นะครับถึงเขาจะบอกว่าเฮ้ยฝากแป๊บนึงเดี๋ยวมาอะไรแบบนี้ก็ระมัดระวังไว้นะครับเพราะว่าคุณอาจจะตกเป็นแพะรับบาปแทนเขาก็ได้นะครับให้ระมัดระวังนะครับหากมีใครนำสิ่งของมีค่ามาขายให้คุณในช่วงเวลานี้เนี่ยถ้าคุณจามขึ้นมาเนี่ยในช่วงเวลา หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนี่ยอย่าได้ไปซื้อนะครับมีโอกาสที่จะเป็นของที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้จะทำอะไร ก็ต้องระมัดระวังเซฟตัวเองให้มากที่สุดนะครับเพราะว่า ลางสังหรณ์เนี่ยบอกเหตุเอาไว้แล้วนะครับก็หากจะทำอะไรจะคิดอะไรจะ อะไรยังไงเนี่ยทำให้มันถูกต้องตามหลักกฎหมายไว้ก่อนนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่หกนะครับหากว่าคุณจามขึ้นมาในช่วงเวลาดึกตั้งแต่หลังเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้านะครับก็จะทายว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องระมัดระวังหนักๆเลยนะครับมีโอกาสที่จะมีคนมาขออาศัยอยู่ในบ้านของคุณนะครับมีโอกาสที่เขาจะมาขอกินขออยู่นอนนะครับอาจจะเป็นญาติมิตรของคุณนะครับหรืออาจจะเป็นใครก็ไม่รู้นะครับให้รีบปฏิเสธ นะครับเท่าที่ทำได้นะครับเพราะว่าไอคนที่จะเข้ามาอยู่กับคุณในช่วงเวลานี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวอันตรายจะมาก่อความวุ่นวายก่อความเดือดร้อนให้กับคุณนะครับ แล้วก็ จะทำอะไรในช่วงนี้เนี่ย ถ้าหากมีการเซ็นเอกสารสัญญาเนี่ยต้องอ่านให้ดีๆอ่านให้ละเอียดรอบคอบถ้ามีทนายคอยปรึกษายิ่งดีนะครับเป็นช่วงเวลาที่ ถ้าคุณจามแล้วเนี่ยคุณจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยคุณต้องระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้นอีกนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นการทำนายลางสังหรณ์จากการจามนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าการจามที่เป็นลางสังหรณ์เนี่ย ถ้าไม่ได้เกิดขึ้นจาก การเป็นโรคหวัดโรคภูมิแพ้หรือโรคทางเดินหายใจเนี่ยการจามบอกลางสังหรณ์เนี่ยหรือลางบอกเหตุเนี่ยค่อนข้างเกิดได้ยากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเนี่ยค่อนข้างแม่นยำ นะครับส่วนตัวผมเนี่ยคือเคยเกิดในช่วงเวลา บ่ายๆนะครับก็คือแม่นยำจริงๆนะครับลางสังหรณ์ลางบอกเหตุต่างๆเนี่ยถ้าจะเกิดขึ้นมันจะต้องเกิดโดยที่คุณ มีร่างกายที่แข็งแรงมีสุขภาพที่ดีไม่ป่วยไม่ได้เป็นไข้อะไรไม่ได้โดนใครแกล้งไม่ได้ไป ได้กลิ่นฉุนนะครับแบบอยู่ๆแบบคุณใช้ชีวิตปกติอยู่ๆมันจามขึ้นมาเองอย่างเงี้ยอันนี้คือลางบอกเหตุแต่ถ้าคุณป่วยคุณเป็นหวัดคุณเป็นโรคภูมิแพ้โรคระบบทางเดินหายใจอันนั้นไม่ใช่นะครับไม่นับทุกกรณีนะครับหรือบางคนไปกินผัดกะเพราอย่างเงี้ยไปแบบโอ้ยได้กินกะเพราแบบโอ้ยฉุนจังเลยอันนี้ก็ไม่นับอีกนะครับไม่นับทุกกรณีแบบนี้นะครับต้องเป็นเหตุการณ์ที่คุณได้ เกิดขึ้นด้วยระบบร่างกายของ มันเองตอนที่มันยังแข็งแรงดีอยู่ นะครับโอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ